สวัสดีครับ พี่โจนะครับจาก chulatutor นะครับพี่เป็นติวเตอร์ที่สอน sat นะครับวันนี้พี่จะมาตอบคำถามต่างๆ ที่เกี่ยวกับ sat Digital ซึ่งเป็นคำถามที่น้องๆหลายคนเนี่ยอยากรู้แล้วก็ถามกันเข้ามาครับ ครับหลังจากสอบ SAT ประมาณ สอง สัปดาห์นะครับน้องๆสามารถตรวจสอบผลได้ที่เว็บไซต์ของ College Board ได้เลยครับผม ครับสำหรับน้องๆที่สนใจจะเรียนวิชา sat นะครับสามารถติดต่อมาได้ทาง chulatutor นะครับโดยที่รูปแบบการเรียนของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม รูปแบบด้วยกันนะครับแบบแรกนะครับจะเป็นการเรียนสดกับอาจารย์ที่ห้องเรียนนะครับซึ่งห้องเรียนของเราเนี่ยจะไม่เกิน สิบ ท่านครับแล้วก็น้องๆนี่ต้องเรียนทั้งภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์เลยนะครับแล้วก็รูปแบบที่สองนะครับจะเป็นการเรียนสดตัวต่อตัวกับอาจารย์ในห้องเรียนนะครับซึ่งในรูปแบบนี้นะครับน้องๆจะสามารถที่จะเลือกวันเวลาที่สะดวกของตัวเองได้เลยนะครับแล้วก็รูปแบบสุดท้ายนะครับจะเป็นรูปแบบวิดีโอครับสำหรับน้องๆที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ทาง chulatutor นะครับที่แอดเขียวแอด chulatutor ครับแล้วพบกันที่ chulatutor นะครับขอบคุณมากครับ